ส่วนช่วงนี้ครับ พาคุณผู้ชมไปติดตามผลงานของทัพนักกีฬาฟันดาบไทยในศึก World ABILITYSPORT Games ที่จังหวัดนครราชสีมาครับ
มหกรรมกีฬาคนพิการทางด้านร่างกายและเคลื่อนไหวชิงแชมป์โลก World ABILITYSPORT Games ที่จังหวัดนครราชสีมา ฟันดาบเปิดฉากชิงชัยเป็นชนิดกีฬาแรกนะคะ วันนี้ดวลกัน สี่ ประเภท ได้แก่เซเบอร์หญิงคลาส เอ บี และประเภทฟอยล์ชายคลาส A กับ B ผลงานของทัพนักดาบไทยส่งชิงชัยรวม สิบห้า คนทั้งชายและหญิง ต่างช่วยกันพยายามทำผลงานอย่างเต็มที่ แต่ยังไม่สามารถผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้ค่ะเนื่องจากว่ารายการนี้เป็นแมตช์ใหญ่ มีนักกีฬาชื่อชั้นนำของโลกเข้าร่วมคับคั่ง รวมแล้วมากถึง สามสิบแปด ชาติ ขาดเพียงจีนเท่านั้นที่ไม่ส่งนักดาบเข้าร่วมชิงชัย ทางด้านผลการแข่งขันที่น่าสนใจพาไปดูคู่ชิงชนะเลิศประเภทฟอยล์คลาส A ชาย สองนักดาบทีมชาติอิตาลีโคจรมาเจอกันเอง ระหว่างเอมมานูเอล ลัมเบอร์ตินี มือหนึ่งของรายการในฐานะมือสามของโลก ดวลกับลูก้า ปาเรซี่ พราตาเนีย มือยี่สิบของโลก เกมนี้ทั้งคู่ดวลกันสนุกสูสีค่ะ เสมอกัน หกต่อหก แต้ม จากนั้นยังผลัดกันทำสกอร์ไล่เบียดกันสนุก จนมาเสมอกัน สิบสี่ต่อสิบสี่ คะแนน สุดท้ายเป็นลูก้า พราตาเนียนะคะ มาช่วงชิงจังหวะสุดท้าย เฉือนชนะไปสุดมัน สิบห้าต่อสิบสี่ คะแนน ผงาดคว้าแชมป์รายการนี้ไปครองได้สำเร็จ สำหรับโปรแกรมวันพรุ่งนี้ วิวแชร์ฟันดาบยังมีชิงอีก สี่ ประเภทด้วยกันค่ะ คือเซเบอร์ชายคลาส เอ บี และประเภทเอเป้หญิงคลาส A กับ B ซึ่งทีมชาติไทยของเราเตรียมส่งพี่แววสายสุนีจนะ เจ้าของ สาม เหรียญทองพาราลิมปิกปารีสเกม ในฐานะมือหนึ่งของโลกลงสนาม รายการนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สองของพี่แววนะคะ ต่อจากปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งตอนนั้นทำได้ หนึ่ง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน และ หนึ่ง เหรียญทองแดงให้กับทีมชาติไทย มาปีนี้ด้วยประสบการณ์ผลงานที่ผ่านมา ล่าสุดฟอร์มดีค่ะ เพิ่งคว้าแชมป์โลกสมัยที่ หก ที่เกาหลีใต้ และเวิลด์คัพที่อินโดนีเซีย ได้มา สี่ เหรียญทอง สร้างความมั่นใจให้กับราชินีนักดาบของไทยเราได้เป็นอย่างดี
มา test ตัวเองนะคะที่ผ่านมาเพิ่งไปแข่งที่อินโดมาได้สี่เหรียญทองอย่างเงี้ยค่ะก็แมตช์นี้ก็ก็มีความมั่นใจเหมือนเดิมแต่ก็ไม่ได้ประมาทไม่ได้แบบว่าโอ๊ยฉันต้องได้เหรียญทองแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยค่ะก็ มองว่าตัวเองก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เท่าที่ตัวเองทำมาอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนี้ก็แมตช์รายการนี้ก็ถือว่าเป็นแมตช์ครั้งที่สองที่ไทยเป็นเจ้าภาพนะคะพี่แววก็เต็มที่ค่ะ
นอกจากกีฬาฟันดาบแล้ววันพรุ่งนี้ยังมีกีฬายิงปืนและกรีฑาที่จะเปิดฉากวันแรกด้วยนะคะ แฟนกีฬามาร่วมชมร่วมเชียร์กันได้แบบฟรีๆค่ะ จัดกันที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ สมพงษ์ยอดสนิทถ่ายภาพ โสภิตทุยเวียง รายงานจากจังหวัดนครราชสีมาค่ะ